นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพรนะบุญ
ไปนำหาอยู่วัดบางหนึ่งเห็นแต่ข้องกุญแจไปจริงๆก็นำหาสามมื้อเลยอาจารย์
แม่นเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ออกมาบ้านเนาะ
ครับ
มาสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าอาจารย์ก็มีผู้เพิ่นซื้อมาว่า เพิ่นก็อยากให้อาจารย์ออกมาเปิดภูมิ
โอ้
เปิดภูมิอยากให้มาเฮ็ด สถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่นี่ ก็มีสื่อหลายอย่างที่เขามาหาอาจารย์แน่ที่มาหาลูกหลานอยู่นี่แน่
ครับ
ก็ไม่เห็นสิ่งแปลกๆ บัดนี้เพราะว่าเพิ่นซื้อเพิ่นมาก็คิดว่า มาสร้างสถานปฏิบัติธรรมอยู่หม่องนี้ก็เพื่อได้ว่าเพิ่นเปิดให้
ครับ
เพิ่นก็ได้เปิดให้เห็นเพิ่นก็สิขึ้นมาซอย
ครับ
เหตุต้นๆที่อาจารย์มาอยู่นี่เพราะว่าอาจารย์ก็เคยนิมิต เห็นปู่พญานาค ซอยอาจารย์เป็น สองตนเนาะ
ครับ
เพิ่นสอง เพิ่นคืออาจารย์นอนอยู่แรกๆนี่คือยังนอนอยู่แต่ว่าบัดนี้ที่เพิ่นดีดอาจารย์ขึ้นเอาลำโตดีดอาจารย์ขึ้นเทิงอากาศ
อืม
ฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ดีดขึ้น วันอาจารย์ที่ลงเนี่ยอีก อันองค์หนึ่งเพิ่นก็ดีดขึ้นจังซี่นะ
ครับ
พ่อบุญ ดีดขึ้นดีดขึ้นบัดนี้ ก็เลยดีดขึ้นแห้งหลาย ดีดไปดีดมาดีดแห้งหลายอาจารย์เลยตกใจตื่นเอ้า อาจารย์คือว่าคือฝันเป็นแปลกๆจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
สาเหตุที่มาเริ่มแรกนี่ เป็นแต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นสีแดงทั้งคู่
พญานาคนี่
แม่นสีแดงสีแดงทั้งคู่แล้วก็องค์เพิ่นก็ใหญ่ คือยังอยู่เหนือหนองน้ำใหญ่ ที่ว่าอาจารย์นอนอยู่คือยังดีดอาจารย์ขึ้นดีดก็คล้ายๆว่า สิบ่อยากให้ตกให้ร่วงจังซี่นะ
ครับผม
ประมาณนี้ สาเหตุนี้ แล้วบัดนี้ <coughs> ภูมิที่บ้านอาจารย์นี่เพิ่นก็เป็นภูมิบ้านเก่า สมัยเก่าเป็นภูมิบ้านเก่า
คือสถานที่แห่งนี้บ่ครับ
แม่นภูมิเก่าหุ่นแก่แต่ก่อนนั่นสิเป็นป่า สิเป็นป่าไผ่ป่าต้นไม้ใหญ่
ครับ
คนแต่กี้สมัยก่อนนี่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่งัวควายเข้ามานี่เพิ่นก็สิบ่กล้าเข้ามานะ
อืม
สิบ่กล้ามาเพิ่นก็สิขอซะก่อนก็สิเกิดต้องถ้ามีหมู่
ครับ
ถ้ามาค่อยสิเข้ามาได้จังซี่นะ
โอ้
เพิ่นก็เป็นบ้านเก่าบ้านเก่านั่นแหละที่ว่าคันคืออย่างอาจารย์มานอนนี่
ครับ
การพูดถึงว่าหานอนช่วงบ่ายขึ้นไปนี่สิโดนอำตลอด
โอ้เปลี่ยนสั่นมีความลึกลับมีความลี้ลับอยู่
แม่นแม่นสิโดนอำตลอดสินอนแบบ คล้ายๆว่าคือยังมีหยังมาทับ เนาะมาทับ แต่ก็ต้องฝืนและบางมื้อก็ตื่นบางมื้อก็ นิมิตแปลกๆเอาอาจารย์สิเล่าย้อนสู่ฟังเนาะ
ครับ
เหตุที่ความเป็นมาเนี่ย ตั้งแต่อาจารย์ โยมแม่เพิ่นมาซื้อที่หม้องนี้ใหม่ๆ
ครับ
อาจารย์มานอน <coughs> มานอนก็มาเฮ็ดนาเนาะ เฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่เนาะ
ครับ
มานอนตอนแรกก็ถามว่าย้านบ่ย้านแต่ว่าก็หังนอนหลับผู้เดียว
ครับ
มานอนผู้เดียว พอดีมื้อคืนหนึ่ง <coughs> เพิ่นปู่เพิ่นมาหา เพิ่นมาหาเพิ่นย่างมากะคือได้ยินในหูได้แต่ว่าหลับแล้ว ช่วงนั้นหลับแล้ว
อื
<coughs> ย่างขึ้นมาเป็นเถียงนาอาจารย์นอนเถียงนาเพิ่นก็เหยียบบันไดขึ้นมาเลย
ม ครับ
ตึ้งขึ้นมาเลย <coughs> ขึ้นมาอาจารย์เหลียวเบิ่งเห็นเบิ่งเพิ่นนั่นสูงอยู่เท่าคือเถียงนา
ครับ
มือเพิ่นเลยจับมุงขึ้น
อืม
เพิ่นถามอาจารย์ว่า มึงเป็นไผ อันขอใช้ภาษาแบบเมื่อเพิ่นมาถามเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มึงเป็นไผ ก็เลยตอบเพิ่นไปว่าโอ้ยเป็นเจ้าของนาแล้วใส่หน้ามึง กันนี่แล้วหน้าว่าซั่นบ้านนี้ มึงมาหยังอยู่นี่ว่าซั่นก็มานอนเฝ้าเขาแล้วว่าซั่นใส่เขามึงซี่ลงไปทงหน้างามงามเขาน่ะ
อืม
ปรากฏว่าเขานี่งามเรื่องสิม่านเรื่องสิหยังหั่นนะ
ครับ
ม่านแล้วบัดนี้แต่ที่จริงแล้วมันบ่เป็นจังซั่น
ครับ
มันมีแต่หญ้าขี้กากตะกี้
โอ
<laughs> ห้ญ้าขี้กากนี่โอ้ยคักเขาก็บ่ได้สวยงามแต่ว่า
จักหญ้าไข่เขียดจักหญ้าขี้กาก
แม่น แล้วก็เลยว่า
ครับ
โอ้ยกูว่ามันแสงหยังกูว่ามันไผกูเลยมาเบิ่งว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นขึ้นไปเจ้าเป็นไผบัดนี้
อืม
เพิ่นก็เลยซี้ทางที่เพิ่นมา
ครับ
ซี้ทางมาก็เลยว่ากูมาแต่พุ่น ว่าซั่นบ้านนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเลย
ครับ
เฮ็ดเนี่ยคือเบิ่งโทรทัศน์นี่เพิ่นก็สายเบิ่งสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นขี่ม้ารบ
ครับ
ปู่นี่
อืม
เพิ่นขี่ม้ารบกับศัตรูเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
สู้กับศัตรูคนแรกก็ขี่ม้าเข้ามาฟันคอ
ครับ
หงายเงือบเลย
ครับ
หงายเงือบขี่ฟันคอบัดนี้ก็ยังบ่ตกมา
อืม
ขี่สู้ไปอีกสู้ไปอีกสู้อีกก็มีศัตรูเข้ามาฟันอีกเที่ยสองหงายเงือบอีก
อืมอืม
หงายเงือบพอดีก็ยังบ่ยอมแพ้ก็ยังสิไปไล่แต่ว่าเรากับ
อืม
พูดไงฟันก็ขาไปหลายเนาะ
ครับ
ว่าตามภาษานั่นขาไปมันผู้ที่สามนี่แล่นมาฟันอีกหงายเงือบบัดนี้ตกมาเลย
อืม
ก็เลยเสีย ก็เลยนั่นละกูว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม อืม
กูว่ากูเห็นเป็นแสงเนี่ยมันหลายมื้อนะกูสงสัยกูเลยมาเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ โอ
ตามที่คุยกับเพิ่นเพิ่นก็ว่า
้
เพิ่นบอกชื่ออยู่แต่อาจารย์ลืม
อืม
อ้าวเว้าใหม่เว้าใหม่มันก็คือว่าใหม่เนาะมันก็โดนเนาะ
ครับ
โดนแต่สมัย เพิ่นเฮ็ดนาอยู่สมัยใช้ควายไถนาอยู่ว่าซั่นดอก
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ยังจำบ่ลืม เพิ่นบอกชื่ออยู่ก็เลยอาจารย์เลยว่าไปไสมาไสให้บอกเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม โอ
ลางเที่ยอาจารย์ออกมาอาจารย์ก็กล่าวเพิ่นแหน่
้ ครับผม
ที่จริงเพิ่นว่าเพิ่นแถวนี้ก็คือว่าเป็นภูมิของเพิ่น นั่นนะแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางวัด
ครับ โอ
เพิ่น
้
มาแต่ทางวัดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นนี่เป็นสนามรบเด้
โอ้เป็นสนามรบ
เป็นสนามรบเป็นคือสมัยก่อนเขาเจ้าแย่งเมืองนะว่าเลยนะ
ครับผม
ตีเมืองสินะ นั่นแหละอันที่มาของภูมิแล้วบัดนี้ก็ เห็น เห็นนั่น ก็อยู่นี่มากับสถานที่มันก็แปลนแล้วก็เห็นงูเห็นหยังแปลกๆอยู่กายหยาบเพิ่นก็ได้
ครับ
บริวารก็เห็นแปลกๆเข้ามาอยู่
ครับ
นะเรื่องของเรื่องบ้านนี้ ก็มาลูกหลานมาอยู่เพิ่นก็มาเห็นสิ่งแปลกๆคือกันก็เลยว่าเขามาเปิดเบิ่งกับเพิ่นอยากให้สร้างเนาะ
ครับ
ก็ไปเบิ่งนำผู้เพิ่นฮู้อยู่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฮู้ เรื่องผู้เพิ่นบอกมาก็ว่าภูมินี่เป็นภูมิ ของปู่เฮา
ครับ
เป็นภูมิของปู่ศรีโธ
อืม
ปู่ศรีโธย่าปทุมมาเฮาล่ะเพิ่นว่า นั่นน่ะ
ครับผม
ที่มาของนี่บัดนี้อาจารย์ก็เลยได้ สิได้มาตั้งศาล ตั้งศาล ปู่ย่า
อยู่แห่งนี้ล่ะอยู่สถานที่
แม่นสถานที่นี่ก็เลยว่าตั้งศาลแล้วก็ ปู่ย่าเพิ่นเมตตาเพิ่นโปรดก็สิตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมนำว่าสิเฮ็ดสถานปฏิบัติธรรมนำ
ถ้าเป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ แต่มันต้องเป็นไปได้แล้ว
แม่นแต่ว่าบัดนี้ก็มีสายบุญเพิ่นก็ส่งปัจจัยเข้ามารวมอยู่ก็ยังบ่ทันพอ
ครับ
ปัจจัยที่อาจารย์ที่สถานเป็นนี่ก็ยังบ่ทันพอ อาจารย์ก็มาขอภูมิขอเพิ่นเมตตา
ครับ
เมตตาช่วงนั้นก็มาเฮ็ดนำลูกหลาน ก็ถือว่า บ่ เลขมงคลอาจสิของลูกหลานก็สิอย่างหนึ่ง
ครับ
ของอาจารย์สิอย่างหนึ่งก็มาขอน้ำภูมิปู่นี่แหละอยู่น้ำต้นไม้นี่คือต้นมะขาม ต้นนี้นี่อายุ หลายร้อยปี
อืม
เป็น200ขึ้น200ปีขึ้นแต่ว่า
ยังสิได้
แม่นตัดบ่ได้พุ่นตัดบ่ได้ แต่ว่าก็บ่กล้าตัดแต่ก่อนนี่ลูกสิดกแต่ว่าลูกก็บ่ขาดจักปี
ครับ
เพิ่นให้ แต่ว่าก็มีคนเข้ามาแถวนี้ก็เห็นแปลกๆคือกัน
อืม
เขาเจ้าก็ว่าเห็นนั่นเห็นนี่อยู่ คือก็ ที่มาหนึ่งก็มี โยมพ่อนาค
ครับ
ขอแต่ว่าบ่ได้ออกชื่อเพิ่นดอก
ครับ
อยู่กับโยมแม่เนาะ
ครับ
เพิ่นขอเลข เพิ่นหั่งเป็นคนที่ว่าอันมักอัน แนววินวินแน่นะ
ครับโอ้ครับครับครับ
แนววินวินแน่เพิ่นมักอันบา
น้ำปานะ
น้ำปานะเพิ่นก็เลยจมปากจมคอว่าเอาขอในเด้อสองตัวสามตัวสิเลี้ยงดอกว่าซั่น
ครับ
พอดีเพิ่นมาบอกแล้วบันถือเลขบัดเอาคันถือได้ตัวดีเนาะ
ครับ ครับ
พันบ่ได้เลี้ยง
อืม
นอนมาคืนแรกก็บ่เป็นหยังคืนสองมาตีสี่ คือยังมีผู้มาเอิ้นไป
ครับ
ไปเอาไปเสี่ยง
อืม
เอาไปเสี่ยงหากันตั้ง3-4คืนพุ่นนี่
ครับ
กลับไปซ่องน้ำพากลับไปซ่องไปเสี่ยงนี่สิไปนั่งอยู่เตาถ่าน แต่ว่า ถามตรวจสอบผู้เพิ่นผู้พาไปนั่นเพิ่นว่าไปนั่งอยู่เฮียนเขาเจ้า
อืม
ผู้หญิงพาไป
ครับ
ไปนั่งเขาเจ้าก็หาอาหารให้อย่างดี
ครับ
นั่งอยู่เทิงเฮียนนั่งอยู่ซื่อๆนี่
ครับ
แต่ว่าคนไปหานั่นก็ย่างกายไปไกลมาอยู่น่ะ
โอ้
แต่ว่าหางบ่เห็นกันบ้านนี้ก็เลยเพิ่น โยมแม่ก็เลยไปหาพระให้ส่องเบิ่งคนว่าเอ้าอยู่บ่ไกล
ครับ
มันว่าบ่ไกลให้มาซะเด้อลูกมาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดซะว่าซั่นให้ขึ้นมาซะว่าซั่น
อืม
อยู่คืนที่สามเพิ่นก็เลยไปส่องเพิ่นว่าเอ้าสิมาแล้วล่ะบ่ใกล้กันบัดนี้ พอดีไปหากันไปเห็นกันตื่นกัน
อืม
แล่นหนี
ครับ
<laughs> แล่นหนีในน้ำจับเอา
อืม
นี่แหละของที่มาสิ่งลี้ลับเพราะว่า
ครับผม
เห็นหม้องนี้มันก็มีเป็นบ้านเก่าเนาะเอาตรงๆบ้านเก่า
ครับ
เท่าที่อาจารย์ก็สัมผัสอยู่มาอยู่นี่ <coughs> มา
ครับ
แต่ก่อนอาจารย์สิเข้ามาบวชอันนี้ก็เป็นบ้านอาจารย์ สถานที่นี่ก็เป็นมีไร่มีนามีหยังนี่แหละ แต่ว่าแต่ก่อนนี่ ก็คือหยังว่าคือหยังเล่าให้ฟังแล้วนะ
ครับ
ผู้ใดสิเข้ามาก็บ่ค่อยกล้า
ครับ
เข้ามา พอขึ้นไปเขตมื้อนี้ คือเป็นบ้านลับแล
อืมเป็นเมืองลับแล
แม่นเป็นเมืองลับแลเมืองเก่าเมืองเพิ่นอยู่ยามวันพระคันขึ้นไปเทิงบ้านใหญ่เทิงพุ่น ตรงทั้งพุ่นนี่สิมีวัดพร้อมผมสิมีวัดเพราะอาจารย์ก็นิมิตเห็นอยู่
อืม ครับ
เขาเจ้ามีงานหยังก็ยุ่งเทพกันนิมิตเห็นโอ้เป็นเขาเจ้าติดไฟเป็นเจ็ดสีเด้
อืม โอ
เป็น้เจ็ดสีขึ้นทั้งพุ่นสิเป็นบ้านใหญ่ ก็มี ก็มีผู้เพิ่นมาหาของดีเนาะ
ครับผม
เอาจังซี่เอามาหาของดี บางเที่ยเพิ่นก็ได้จังซี่นะแต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยากให้เปิดหลาย
อืม
เป็นสมบัติ คือหยังซี่นะ ก็คนสมัยเก่าคนสมัยเก่าก็ อยากสูงแน่
ครับผม
อยากสูงแน่ แต่ว่าพูดถึงเห็นดวงแก้วนี่อาจารย์ก็เห็น
โอ้เห็นอยู่เรื่อยบ่ครับ
เห็นเพราะว่าปู่คือเพิ่นลอยมานี่
แก้วเสด็จนี่
อาจารย์ แม่น คืออาจารย์มานี่เพิ่นสิมานี่แต่ว่าก็สิบ่เห็นระยะไกลเด้
ครับ
แวบเพราะเป็นรูนี่เพราะว่าเฮารู้สึกว่าเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นเที่ยวมาเรื่อยอยู่
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริง นี่เพราะว่า <coughs> อันนี้มันก็เป็นส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
เพราะว่าครับอาจารย์สัมผัสคือมาทางนี้เพราะว่าอาจารย์ก็สิเห็นแบบนี้
เว้าตามที่เห็นเนาะอาจารย์
แม่นอาจารย์ว่าที่เห็นแต่ว่าก็มีเรื่องจริง
ครับ
ก็มี
ครับ
ผู้เฒ่าผู้เพิ่นก็เคยเห็นเพิ่นรับรู้เพิ่นก็ฮู้ว่าจังซี่นะ
ครับผม
ว่าบ้านนี้ บ้านเพิ่นนี่ตั้งชื่อบ้านเพิ่นนี่เป็นบ้านหนองลุ่มพุก
ระวังลม
บ้านเพิ่นนี่
ครับ
เป็นบ้านหนองลุ่มพุก
ครับ
บ้านเพิ่น นั่นแหละและที่มา ก็ คันแม่น เพิ่นปู่เพิ่นเปิดเพิ่นซอยเนาะสถานนี้มื้อนี้อาจสิเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมไปเลย
ครับผม
พระบุญก็อยากหวังก็ว่าก็อยากสร้างจังซั่น
ครับ
คันแม่นอยู่ดีไปได้อาจารย์ก็สิปฏิบัติก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
น้ำปูน้ำยานี่ล่ะ ให้เพิ่นซอย มีสายบุญสายธรรมมากก็ยินดี
อืม
ยินดีเพิ่นคันจะแม่นเป็นสถานเป็นไปได้ถ้าสำเร็จนี่สิมาปฏิบัติธรรมก็อาจารย์ก็ยินดี
ครับผม
<coughs> ตอนนี้มื้อ อาจารย์ก็ได้ไปซื้อเหล็กเนี่ยสิมากำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่
อืมกำลังเริ่มปฏิบัติการ
กำลังเฮ็ด แม่นกำลังเริ่มสร้าง
ครับ
เฮ็ดศาลปู่อยู่ศาลปู่ย่าอยู่ ก็สิได้ตั้งภายในเร็ววัน
ครับครับ
เร่งก็ รอสร้าง
อืม บัดนี้เปลี่ยนสีได้บัดนี้อาจารย์ เพราะเพื่อนว่าอาจารย์มาขอพุ่มอยู่นี่เนาะ บางงวดสองงวดขึ้นหลังไปนี่ถือบ่สันที่บัดนี้เลขเขาบ่เฮือใดท่านใดมาขอเกียร์ไป
มาแล้ว
บ่เขาบ่งวดบางหนึงอาจารย์
แม่น เข้า
เขาอยู่บ่
ตรงกัน
โอ
ตรงกับของอาจารย์เฮ็ดที่เฮ็ดงวดก่อน
้ โอ้งวดก้อนเลขอาจารย์เขาอยู่ที่เขาเลขน้ำตาเห็นบ่น้ำตาเทียน
แม่นแม่น แม่นแม่น
น้ำตาเทียนที่เฮ็ดได้ขันมือบวงสรวงแม่นบ่
แม่น แม่น
แล้วเขาอยู่ ขันแล้วแต่ผู้ตีดอกว่าแต่ว่ากตี17ไว้อยู่
แม่น แม่นมี
1771อ่ะตีไว้อยู่ ครับ
อยู่
อานา บัดนี้ งวดนี้มาเอาไปบัดนี้งวดนี้ที่
งวดนี้อาจารย์ก็มาขอแล้ว
ขอได้ขอนี่ไหมขอหมองนี่ไหมอาจารย์
แม่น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 ขอพุ่มขอแล้ว
ขอแล้วบ่
คืออาจารย์มาขอนี่อยู่ต้นมะขามนี่
ครับ
เลขมงคลที่อาจารย์เห็นนี่76
76
แม่น
เห็น ตัวเลขมงคลเห็น76
แม่นเพิ่นขึ้นให้จังซั่น
โอ
ขึ้นให้ 76
้ ครับผม แล้วเมื่อนี้อาจารย์ว่าที่มีการเฮ็ดพิธีนี่ที่เฮ็ดรูปแบบใดอีกบ่นี่อาจารย์มื้อนี้
อาจารย์ว่าก็สิมาขอน้ำตาเทียนหรือขันน้ำมนต์
อืมครับผม
ก็ว่าสิมาให้เพิ่นย้ำว่าโตที่เห็นนี่ตรงกันบ่
ครับ
เพราะว่า บอกง่ายๆเนาะอาจารย์ก็ได้ ไปไล่มองก็คือของแม่นั่นของแม่ตะเคียนอาจารย์ก็ไปมาแล้ว
ครับผม
อาจารย์ก็มาแล้วก็เลยเอามาร่วม
ครับ
อาจารย์สิมาร่วมอยู่ตรงนี้การแม่นสายบุญเพิ่นซอยกันมากะของแม่ตะเคียน ก็สิได้คันแม่นได้เนาะ
ครับ
คันมีสายบุญมากก็สิได้ไปสร้าง หอห้องให้เพิ่นนำแน่
ครับผม
กัน ทั้งของอาจารย์นำแน่
ครับ
เพราะว่างวดเมื่อนึงนั่นอาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ไปซ่องนั่นไปซ่องเดือนมืด
ครับ
เพิ่นว่าคันซ่องเดือนมืดสิบ่ค่อยชัดสิบ่ค่อยเห็นเพิ่นว่าให้มาเดือนหงาย
อืม ครับ ครับ
ในกรณีเดือนมืดก็คือ เป็นกลางเว้นนี่ล่ะแต่ว่าหังฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มบ่มีแดด ในกรณีฟ้าครึ้มบ่มีแดดในกรณีเดือนหงายนี่ ก็คือให้มีแดด
ครับ
สิประมาณนี้
อืม บาดนี้เลขแม่ตะเคียนได้ตัวใดบัดนี้อาจารย์
อาจารย์ไปขอเพิ่นมานี่ อาจารย์สิเห็นเป็นสองชั้น
เห็นเป็นสองชั้น
แม่น
ไม่คือเว้าคือตึกแท้บัดนี้
<laughs> สิมีสองชั้น
เอาลองว่าเบิ่งดู
เพราะว่าเบิ่งพิจารณาแล้วนี่ งาม ตามที่เพิ่นส่องตามที่แม่เพิ่นให้มานี่
โอ้ครับผม
งาม คือเหตุที่เหตุเป็นหยังอาจารย์เขามา เพราะว่าจิตคือผูกพันกับแม่ตะเคียน
ครับผม
ผู้รู้เพิ่นก็เบิ่งมาเนาะว่าเป็นหยังคือผู้นั่งเทียนนี่อาจารย์อยู่นี่คันเพิ่นไปหานี่สิอยากมาอยากมา
ครับผม
อยากออกมาหาเพิ่น
ครับ
สิอยากออกมาหาเพิ่นก็ต้องได้มาก็ต้องในเหตุต้องมาคันมันบ่มาก็บ่ได้
โอ้
คันมาแล้วก็ค่อยสวง
ครับผม
เพิ่นก็มาก็ดีใจ แม่ตะเคียนงวดนี้นี่สิมีสองชั้น
สองชั้น
ชั้นในนี่ เลขมงคลที่แม่เพิ่นให้มานี่33
33เนาะเอาชั้นในก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นชั้นใน
ชั้นในเอา
33
33นะครับชั้นในของแม่ตะเคียนเด้อนี่ครับเด้อชั้นในครับบาดนี้ชั้นนอกครับบาดนี้ครับ
ชั้นนอกนี่สิมีเลขทับอยู่57
ที่เลขทับอยู่57
57
33/57ตัวนี้
57เป็นตัวทับ
ครับ57เป็นตัวทับนะครับ
แม่น
นะครับ
57เป็นตัวทับ
เอ้ามันใกล้เคียงอยู่ตัวนี้อาจารย์ใกล้เคียงกับไอ้เลขอยู่บางนี้อยู่ตัวนี้เนาะ
แม่น
เลขอยู่นี่เป็น76เนาะอันนี้เป็น57ผิดแต้มหนึ่งก็ที่เป็นบนเป็นล่างก็มีโอกาสเปลี่ยนไปได้มีสองตัวเท่านี้มามีสองสั้นเท่านี้วะอาจารย์
สามตัวที่สามนี่ของอาจารย์นี่เบิ่งพิจารณาหนึ่งแล้วก็สิสามตัวแม่ตะเคียนก็มี737
โอ้สามตัวบ่ครับ
แม่น737นี่ของแม่ตะเคียนเด้อ
737ครับ
แม่นเฉพาะของแม่ตะเคียนแต่ขาดเธอพุ่มอยู่นี่เพิ่นก็ให้76
ครับผม
ก็มีจุดธูปก่อนต่องวดมาเสียงไทายจุดธูปต่องวดเสียงไทายอาจารย์
จุดอยู่ไสอาจารย์
อยู่นี่อยู่นี่
จุดอยู่นี่เนาะ
แม่น
มีเลขธูปน้ำอีกบ่นี่
มี
มันก็เตรียมหน้ากระดาษแล้วเนาะบัดนี้
<laughs> ย่อ <laughs> เอาย่ออันนี้อาจารย์ก็ปล่อยไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่พูดถึงว่าแม่ตะเคียนเนี่ยอาจารย์นี่มักน้ำเพิ่นนี่มัก33คือเลขสวย
ครับผม
อาจารย์วงไว้อยู่33
โอ้อาจารย์ว่องไวอาจารย์เน้น33เด้อพ่อพี่น้องเด้ออาจารย์เน้น33ชอบคือชอบเลขเบิ้ลนะครับ33มีโอกาสเปลี่ยนไปได้เพราะว่าเลขออกวันเสาร์วันเสาร์สมมุติว่า
<laughs> ก็ให้พิจารณาตามนั้น
ครับ
เพราะว่าแม่ตะเคียนอาจารย์ก็ไปขอแล้ว
ครับผมเลขธูปเด้อาจารย์
เลขธูปนี่662ต่องวด
662นะเดี๋ยวผมจะเขียนไล่ขวางไว้มันสิบ่ปนหมู่6
แม่น662
62คือเลขธูปนะครับนี่เลขธูปคือ662เด้อ
แม่น
บัดนี้ที่สรุปบัดนี้เนาะ อาจารย์เนาะ
แม่น
เลข 76 นี่คือเลขภูมิอยู่ต้นบักขามนี่
แม่น
เป็นได้ 76 ตัวเดียวโคโล แต่ว่ามื้อนี้เลขที่เฮ็ดขันน้ำมนต์มื้อนี้สิได้ตัวใดก็ค่อยตามต่อ
แม่น คือ
อีกคลิปหนึ่ง
คืออาจารย์ที่เพิ่มเติม
ครับ
อย่าลืมว่า 6 กับ 9 มันก็สิเป็นตัวเดียวกัน
โอ้ 76 คือ 79 เป็นไปได้
แม่น แนวทาง
ครับ
สิเป็นแนวทางแบบนี้ <coughs> นี่สรุปแล้วกะประมาณนี้
ว่าเพิ่นตัวเน้นเป็นเน้น 33 เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น แม่ตะเคียน
เลขแม่ตะเคียนนี่ก็คือมีอยู่สองชุด
สองชุด
สองชุดก็คือชุดสองตัวกับสามตัว
แม่น
เลขสามตัวตัวเน้นก็คือ ไอ้เลขสองตัวตัวเน้นก็คือ 33
แม่น
แล้วก็รองลงมาก็คือ 57
แม่น
ซึ่งเลข 57 ก็มาตรงกันกับเลขต้นบักขามนี่
แม่น
แต่ว่าคันสามตัวนี่อาจารย์ว่าน่าจะเป็น 737 เนาะอาจารย์เนาะเป็นเลขหาบ
แม่น แม่น
เอา บัดนี้ฉันเพลบ่อาจารย์ ฉันเพลบ่บัดนี้
ครับผม
ว้าย อยู่โดนมันสิบูดที่ตำบักหุ่งอาจารย์นะ จังไดกัน อัน เอาซ้ำนี่สักวันบัดนี้ ให้อาจารย์ฉันเพลก่อน พ่อพี่น้อง เว้าไปโดน สาธุ เว้าหลายใหญ่ห้างนี่นี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับ
อ้าว สาธุ
ครับผม
เจริญพร เจริญพร